สนับสนุนโดย เรียนมวยไทยกับครูหนึ่ง ดีกรีแชมป์โลกที่ เอ็น ที ทู บี มวยไทย Academy ชั้น สี่ นภุพลาซ่า
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มงานพยาบาลชุมชน พร้อมด้วยทีมแพทย์จากสาขาวิชาชีพต่างๆของโรงพยาบาลสมุทรสาคร นำโดยนายแพทย์ศุภศรัณย์ สุพัฒนพงศ์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาคร นางพัชมน ปิติปัญญากุล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสาคร นางสายเพชรจังกาจิต ประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาคร แพทย์ พยาบาล อสม และเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครสมุทรสาครเข้าร่วมค่ะสำหรับครั้งนี้ได้เข้าดูแลผู้ป่วย ซึ่งก็คือนายสวัสดิ์แพรกวารี อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีและภรรยา ซึ่งอยู่บ้านติดทางรถไฟชุมชนท้องคุ้งตำบลท่าฉลอม โดยผู้ป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีกและมะเร็ง ส่วนภรรยานั้นก็หูหนวก โดยทั้งสองได้รับเบี้ยผู้พิการและเบี้ยคนชรารวม สามพันสองร้อย บาท อีกส่วนหนึ่งจึงได้จากลูกชาย แต่ก็ไม่เพียงพอในการดำรงชีวิต ที่ผ่านมาทั้งสองได้รับเงินดิจิตอลจากรัฐบาลในกลุ่มผู้พิการคนละ หนึ่งหมื่น บาทแล้วค่ะ ทางด้านณัฐการโรจน์ชีวิน หัวหน้ากลุ่มงานพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลสมุทรสาครได้กล่าวว่า สำหรับการเข้ามาดูแลครั้งนี้ มีทั้งการตรวจสุขภาพ ให้ความรู้ในการใช้ยา การฟื้นฟูสุขภาพ การทำความสะอาดจัดสิ่งแวดล้อมในบ้านให้ถูกสุขลักษณะค่ะ ทางด้านนางพัชมนปิติปัญญากุล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรสาครได้ชี้แจงว่าการช่วยเหลือครั้งนี้ ทางสำนักงานได้นำสิ่งของมามอบให้ รวมทั้งสำรวจสภาพความเป็นอยู่ในการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากสิ่งที่ได้อยู่แล้วนั่นก็คือเบี้ยผู้พิการ เบี้ยคนชรา โดยครั้งนี้ก็จะได้มอบเงินช่วยเหลืออีก สามพัน บาทค่ะ โครงการพยาบาลชุมชนสร้างสุขเทิดไท้องค์ราชัน เป็นการมอบความรัก การดูแลเอาใจใส่ให้กับผู้ป่วยและครอบครัว ที่อยู่ในภาวะที่ช่วยเหลือตัวเองได้ยากลำบากโดยในทุกเดือนทางทีมก็จะลงเยี่ยมบ้านผู้ป่วยเป็นประจำ เพื่อจะได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของหลายครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลือ และในโอกาสวันสำคัญสำคัญต่างๆ ก็จะนำทีมเข้ามาดูแลผู้ป่วยเช่นในวันนี้ค่ะ
ลูกเอาเงินให้อะไรเงี้ยลูกก็ดีนะคะแล้วก็เรื่องของการลื่นหกแต่เรื่องของการออกกำลังกาย